สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Arm Tech Note นะครับ วันนี้จะพาไปดูเกี่ยวกับปัญหาของตัว Messenger นะครับ มีหลายคนตั้งคำถามเข้ามานะครับว่า อยากได้แบบเก่าอะครับ แก้กลับได้ไหม ไม่ชอบแบบนี้เลยนะครับ แฮชแท็ก Realme เจ็ด Pro นะครับ ปัญหาที่พบเจอก็คือเนี่ยครับเป็นฟองคำพูดนะครับ เป็นลักษณะที่เป็นบับเบิลแยกออกมาแบบนี้เนาะ บางคนก็ไม่ได้ชอบแบบนี้นะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการแก้ไขนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ตัว Messenger ของเรานะครับ เสร็จแล้วกดไปที่ ฉันนะครับ มุมซ้ายบนตรงนี้เลยนะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอนี่เลยฟองคำพูดนะครับ กดเข้าไปนะครับ เจอการแจ้งเตือนนะครับ ฝั่งขวามือที่เป็นตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า Bubble นะครับ ถ้าหากว่าเราเปิดไว้นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ แบบนี้เลยที่เป็นปัญหากันนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เกิดแบบนี้ขึ้นนะครับ เราก็ต้องปิดไว้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่ง ข้อความเข้ามาใหม่นะครับ ดูว่าจะขึ้นการแจ้งเตือนแบบไหนนะครับ อ่า คราวนี้เป็นการแจ้งเตือนที่อยู่ด้านบนแล้ว กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น หน้าต่างแชทปกติของเราแบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าบางคนที่เป็นแบบนี้แล้วอยากได้เอ่อเป็นแบบบับเบิลเป็นฟองคำพูดแบบเมื่อกี้นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่เดิมนะครับ ฟองคำพูดนะครับ เสร็จแล้วก็กดเปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ ลองทดสอบใหม่ อ่า ก็จะมาเป็นแบบนี้แล้ว บางคนก็จะชอบแบบนี้ หรือว่าบางคนก็จะชอบอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วแต่สไตล์การตั้งค่าของเราได้เลยนะครับ อ่า จบแล้วครับสำหรับ วิธีการแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของ Messenger นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ก็จะมีความรู้ดีๆ แล้วก็แชร์การใช้งาน อาจจะเป็นตัวแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าการตั้งค่าของตัวเครื่องเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ